สมันตาจักวาเรสุ อันตราคาชันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสา สุนันตุสักขโมคทัง สังเคกาเมจารุเป คิริสิขรตเต จันตาลิเค วิมาเน อิเป ระเท จคาเม ตารุวานกหะเน เกหวัตุมหิเกเต โอมาจายันตุเทวา ชาลทาลวิสเม ยากคันธาปนาคา ติทันตาสันติเก ยัง มุนิวรวจนังสาธโวเม สุนันตุ ธัมมัสสวนกาโล อายัมพทันตา ธัมมัสสวนกาโล อายัมพทันตา ธัมมัสสวนกาโล อายัมพทันตา นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉา มิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาภาราณสิยังวิหารติอิสิปตเนมิกทาเยตัตตระโขภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิทเวเมภิกขเวอันตาปาปชิเตนะนะเสวิตาพายโยจายังกาเมสุกามสุขัลลิกานุโยโคหิโนคัมโมโปถุชนิโกอนริโยอนาถสันหิโตโยจายังอัตตกิลมัฏฐานุโยโคทุโขอนริโยอนาถสันหิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติกตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอายะเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคเสยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพ ทายนิพพานายสังวัตติอิทังโคปนภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณังปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอัปปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปปโยโคทุกโขยัมปิชังนลภติตัมปิทุกขังสังขิเตนะปัญจุปาทานาขันธาทุกขาอิทังโคปนภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิราคสหคตาตัตตระตัตตราภินันทิเนเสยทิทังกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโคปนภิกขเวทุกขนิโรโธอริยสัจจังโยตัสสะเยวตัณหายะอเสสวิราคนิโรโธจาโคปฏินิสักโคมุตติอนาลโยอิทังโคปนภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคเสยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริเยยันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพ อนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตาปันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหินันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกาตาพันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกตันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตาพันติเมภิกขเวปุเพ อนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังโทขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิยาวกีวันจะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังนะสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพรหมเกสัสสมณพรหมนิยาปชายสเทวมนุสสายอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิงยโตจะโคเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาโพตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอัฏฐาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพรหมเกสัสสมณพรหมนิยาปชายสเทวมนุสสายอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิงญาณัญจะปนเมทัสสนังอุทปาทิอโกปาเมวิโมติอายมันติมาชาตินาทิดานิปุนาภโวติอิทัมโวจะภะคะวะอัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภะคะวะโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสสมินจะปนเวยากรณัสสมิงพัญญมาเนอายัสสมโตโกนทัญญาสวิรชังเวตมะลังธรรมจักขงอุทปาทิยังกินจิสมุทัยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติปวัตติเตจะภะคะวตาธรรมจักเกภุมมาเทวะสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภะคะวตาภาราณสิยังอิสิปตเนมิกทาเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัตติตังอปฏิวัติยังสมเน นะวาพรหมเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวาพรหมุนาวาเกนะกิวาโลกัสมินติภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวาจาตุมมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงจาตุมมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมานรติเทวาสัทธมนุสสาเวสุงนิมมานรตินังเทวานังสัทธังสุตวาปรนิมมิตวสวัตติเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปรนิมมิตวสวัตตินังเทวานังสัทธังสุตวาพรหมกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงพรหมปริสัชชาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงพรหมปริสัชชานังเทวานังสัทธังสุตวาพรหมปโลหิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงพรหมปโลหิตานังเทวานังสัทธังสุตวามหาพรหมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงมหาพรหมานังเทวานังสัทธังสุตวาปริตตาภาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปริตตาภานังเทวานังสัทธังสุตวาอัปปมานาภาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงอัปปมานาภานังเทวานังสัทธังสุตวาอาภัสสราเทวาสัทธมนุสสาเวสุงอาภัสสรานังเทวานังสัทธังสุตวาปริตตสุภาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปริตตสุภานังเทวานังสัทธังสุตวาอัปปมาณสุภาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงอัปปมาณสุภานังเทวานังสัทธังสุตวาสุภกินนหกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงสุภกินนหกานังเทวานังสัทธังสุตวาเว หัพพลาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเวหัพพลานังเทวานังสัทธังสุตวาอวิหาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงอวิหานังเทวานังสัทธังสุตวาอตัปปาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงอตัปปานังเทวานังสัทธังสุตวาสุทัสสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงสุทัสสานังเทวานังสัทธังสุตวาสุทัสสีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงสุทัสสีนังเทวานังสัทธังสุตวาอกนิฏฐกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปตเนมิกทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอัปปติวัตติยังสมเนนวาพรหมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรหมุนาวาเกนะกิวาโลกัสมินติอิติหเตนะคะเนนะเตนะโมโหเตนะยาวะพรหมโลกาสัตโตอาโภคันชิอายัญจะทัสสหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปกัมปิสัมปเวทิอัปปมาโนจะโอลาโรโอภาโสโลเกปาตุระโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโขภควะอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกนทันโยอัญญาสิวัตโพโกนทันโยติอิติหิทังอายัสสมโตโกนทัญญาสอัญญาโกนทันโยตเววนามังอโหสิติ ทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยาปัตตาจะนิพพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหนตุกัจฉันตุเทวตากตาสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนัง
ธัมมรัตนัง
สังฆรัตนังตินังรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธรรมขันธานุภาเวนะปิตกัตตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัฏฐวาสัพเพเตทุนนิมิตตาสัพเพเตอวมังคลาวินาสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกพลวัฏโกวันวัฏโกสุงวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวลาโสกาสันตุจุปัฏฐวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยสิทธิทนังลาภังโสทิภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิจยสวะสตวาสาจะอายุจะเชวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต อะหังสุขิโต โหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจเถิดอะหังนิทุโคโหมิ ขอให้ข้าพเจ้า อย่าได้มีทุกโศกโรคภัยทั้งสิ้นเถิด อะหังอเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้า อย่าได้มีเวรภัยทั้งสิ้นเถิด อาหังอัพยาปโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าอย่าได้มีความพยาบาทเบียดเบียนเถิด อาหังอนิโคโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเถิด อาหังสุขีอัตตานังปริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจ ให้รักษาตนอยู่เย็นเป็นสุขเถิด สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานิคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ ให้รักษาตนอยู่เย็นเป็นสุขเถิด สาธุ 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 อนุโมทามิ